Good morning, student. How are you today? สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปดูแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 147 นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับสิ่งที่เจอนะครับ สิ่งที่เคยเจอมาแล้วนะครับ เป็นรูปของประโยคในอดีตนั่นเองนะครับ แล้วก็ถามเกี่ยวกับตำแหน่งของมันนะครับจะว่าเจอที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทบทวนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับโครงสร้างที่ใช้ก็จะมี2คำถามนะครับคำถามแรกก็คือ what did you find นะครับ ก็ตอบว่า I found จุดๆนะครับ นะครับ ตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้ประธานนะครับ ประธานเนี่ยมีทั้ง he และ she นะครับ แล้วก็มี they ด้วยนะครับ ก็ประธานตรงนี้ก็เลือกให้ถูกว่าเขาถามอะไรแล้วก็ต้องตอบตรงนี้นะครับ ให้เหมือนกันนะครับคำถามแรกคือเขาถามว่าหาอะไรเจอนะครับ เราเขียนเลยประธานที่เขาถามนะครับ found เจออะไรก็มาเขียนตรงนี้ครับ Where what is คำถามต่อไป Where what is where was it ที่ไหนล่ะเจอที่ไหน มันอยู่ที่ไหน คำตอบคือ is was ตามด้วยคำบอกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่นะครับ คำบอกตำแหน่งเนี่ยมาทบทวนนะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า under นะครับ under ใต้ on นะครับ on บนนะครับ มีอะไรอีกอะมีแค่2คำนี้นะครับ ดูจากรูปแล้วนะครับ ที่เจออยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งข้อกัน เอาหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คำถามจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เอาเป็น มีอีกอันหนึ่งก็คือ เดี๋ยวขอดูนิดนึงคำว่าในมีหรือเปล่า ในไม่น่ามีนะครับ แต่ก็ยกตัวอย่างแรกกันนะครับ in นะครับ นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวจะตอบตามโครงสร้างนี้เลยนะครับ What did they found นะมีสองคนนะครับ เราจะถามนะครับ ตั้งคำถามว่า what did they find sorry what did they find นะครับ ตอบคือ they found อะไรครับที่เขาชี้อยู่ a coin นะครับ a coin ถามต่อล่ะว่าที่ไหนล่ะ อ่ะ เจอที่ไหน Where was it? เจอที่ไหนล่ะ คำตอบคืออยู่ไหนครับ อยู่ในจานก็คือเมื่อกี้ในก็คือคำว่า in ครับ It was in the plate จานนะครับ นะครับ เอาอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ the mirror นะครับคำถามเลย What did she find? หล่อนเจออะไรครับคำตอบคือ she found a mirror นะครับ mirror ถามต่อครับ เจอที่ไหน Where was it? It was อยู่ไหนครับ on อยู่บนนะครับ บนก็คืออะไรครับ บนก็คือ on นะครับ on อยู่ตรงไหนครับ บนโต๊ะ the table ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับว่าจะมีตัวช่วยไหน เดี๋ยวครูจะให้ตัวช่วยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ ก็คือ handkerchief ใช่ไหมครับ อันนี้กุญแจใช่ไหมครับอย่างแรกเลยครับ เอาคำศัพท์ไปก่อนแล้วกันนะครับคำศัพท์ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ คำศัพท์แรกเนี่ยของเนี่ยก็คือ handkerchief ใช่ไหมครับขอเช็คนิดนึง handkerchief ผ้าเช็ดหน้า สามารถดูคำศัพท์ได้ที่หน้า 109 นะครับ handkerchief โอเคโหจำไม่ค่อยได้นะตัวนี้ <laughs> Handkerchief นะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่ง Handkerchief นะครับ แล้วก็อันนี้ต้นไม้นะครับ tree นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ว่าอะไรกับกระจกก็คือ mirror นะครับ mirror ก็อยู่บนตรงไหนครับ อยู่บนโต๊ะก็คือ table อันนี้ นี่ก็กระจกเหมือนกันนะ กระจกก็ mirror อันนี้โต๊ะนี้ก็เรียกว่าโต๊ะทำงานก็คือ desk นะครับ desk อันนี้ key นะครับ ต้นไม้คือ tree มีด้านบนแล้วต้นไม้ key กุญแจนะครับ อันนี้น่าเจอเหมือนกันครับ เจอ handkerchief แล้วก็อยู่ใต้ desk นะครับ ครับก็คำศัพท์ก็จะประมาณนี้ครับหรือดูได้ที่หน้าเมื่อกี้ครับ หน้าที่ 109นะครับ ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครงงว่ายังทำไงครับ อันดับแรกเลยเราเขียนว่าเขาหาอะไรเจอนะครับใส่เลยนะครับ สิ่งที่เขาชี้นั่นเองนะครับ ว่าเขาหาอะไรเจอเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ เขาเจออะไรเนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยนะครับที่เขียนนะครับ แล้วก็ where what is มันอยู่ที่ไหนนะครับ is what ตามด้วย preposition นะครับ บอกตำแหน่งว่าอยู่ไหนของอะไรนะครับ Is what จุดจุด the อะไรนะครับ อยู่บนโต๊ะก็ the table อยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอามาเติมเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำศัพท์เมื่อกี้ครับที่ผมให้ไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ See you again next time. Goodbye.